จันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 19 นาฬิกาที่นี่ทีนิวส์ทีวีสถานีข่าวสารของประเทศ
อียิปต์มนตรา พลังอำนาจแห่งอัญมณีและหินสี พยากรณ์รหัสชีวิต ไขความลับดวงชะตา ด้วยมนตราแห่งไอยคุปต์โดยเจ้าหญิงมหัศจรรย์แห่งโลกพยากรณ์ อาจารย์รัตนมณี ในอียิปต์มนตรา อัญมณีพยากรณ์ หนังสือคุณภาพจากสำนักพิมพ์กรีนปัญญายาณ
Auto Today.
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย ซื้อขายรถบ้านรวดเร็วปลอดภัย ต้อง Taladrod .com โทร 022510602
ปินปินค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์วิพลค่ะ
<laughs> สวัสดีครับน้องหม่อมครับ
ต่างคนต่างเพลิดเพลินกันไปนะคะ
<laughs> ด้วย เพลิดเพลินกันไปนะฮะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเลยแล้วกันค่ะ เข้าสู่ช่วงเวลาดีๆ แบบนี้ที่เรามาเจอกันกับ Auto Today by Ravipol นะคะ 2 ชั่วโมงเข้าไปเต็มๆเลย 4 โมงครึ่งถึง
ครับ
6 โมงครึ่งทาง T-News TV ค่ะ ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับแวดวงยานยนต์ที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ วันนี้ เราเริ่มต้นกันที่ความเคลื่อนไหวจาก Ford และ Toyota ค่ะทำไมคะทำไมเขาเล็งพัฒนากระบะไฮบริดค่ะ
และ ครับ
แล้วก็เตรียมเริ่มงานในปีหน้าแล้วนะคะ
ครับก็ระหว่างสัญชาติเยอรมนี
ค่ะ ค่ะ
นะใช่ที่ <coughs> สัญชาติอเมริกา
อเมริกา
ครับฟอร์ดเป็นของเยอรมันอเมริกาแล้วก็
เจอญี่ปุ่น อเมริกา
จะแต่งงานกับ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นฮะ
เป็นลูกครึ่ง
ใช่ฮะ <laughs> มีการพัฒนาเรื่องของระบบไฟฟ้านะ
<laughs> นะคะ
ปีหน้าแต่ว่าก็เริ่มกันที่ทางในต่างประเทศก่อนนะ
ค่ะบ้านเราก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ Isuzu ค่ะเขาส่งสุดยอด solution สำหรับการขนส่งกับรถบรรทุก Isuzu รุ่นมิมาโมริเอามาลุยตลาดเมืองไทยกันค่ะ
ครับที่ยังดีนะฮะที่ชื่อมิมาโมรินะฮะ
ทำไมคะ ทำไมคะ
ถ้าชื่อซูนามิอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
โอ้ยไม่ไหว
คงจะยุ่งเหมือนกันนะ
รับไม่ทันค่ะใช
ครั่บก็เรื่องของรถบรรทุกหรือว่ารถเพื่อการพาณิชย์นี่อีซูซุนี่เขาก็ถือว่ามีชื่อเสียงมาในอดีตพอสมควร
ค่ะ เดี๋ยวมาติดตามกันมิมาโมรินะคะเขาจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ SMS ค่ะอาจารย์เย่รายการรถมาแล้วกำลังรอดูอยู่เลยค่ะ
ครับ
ดูกันต่อไปค่ะเชฟโรเลตค่ะเขาเริ่มครึ่งหลังนะคะด้วย เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นที่สดใสค่ะเติบโต 61% มั่นใจว่าบรรลุเป้าหมายแน่นอนค่ะปีนี้
ครับ ขณะที่เขาตอนนี้ก็คือพอหลังจากที่ครูซนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ออกมาเสร็จปั๊บแคปติว่าเครื่อง 2004 เบนซิน
ค่ะ
นะครับที่เป็น flex fuel เติม E85 ได้
ค่ะ
นี่ก็เตรียมที่จะออกตัวที่เป็น ดีเซล
ค่ะ
มาออกมาอีก
แล้วลูกค้าชาวไทยนี่ก็ต้อนรับกันดีจังเลยนะคะโดยเฉพาะปลายปีนี้ไม่รู้จะออกกันคนละกี่คันต่อกี่คันนะคะ
ใช่ครับ ครับ
เอาเราไปต่อกันที่เกียร์ค่ะกับเกียร์โซเขาปรับโฉมนะคะเพิ่มรุ่นเครื่องยนต์ด้วยนี่ก็ปรับด้วย
ครับ หลังจากที่ทางฮุนไดนะครับเข้าไปดูแล
โซ ค่ะ
เกียร์นะฮะ
<laughs> ค่ะ
จริงแล้วผมก็เพิ่งไปเกาหลีมาก็เพิ่งจะรู้ว่าอ๋อบริษัทเกียร์นี่เป็นบริษัทที่เข้าไปอยู่ในเครือของฮุนไดซะแล้วนะฮะฮุนไดเขา
ค่ะ อ๋อ
ครอบกิจการไป <laughs> พอสมควรเหมือนกัน
ไม่ใช่ครอบงำเลยนะแค่ควบเป็นการควบใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครอบงำฮะครอบควบฮะ ครับ
เดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันว่าเขาจะปรับอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะคะไปติดตามสกู๊ปของเราในวันนี้ช่วงที่2ค่ะกับการตามติดเทคโนโลยีการประหยัดค่ะคุณผู้ชมคะมีหลากหลายตัวช่วยในการช่วย save เงินในกระเป๋าของคุณนะวันนี้
ครับนะฮะก็พ
มาขึู้นที่แบบ
ดง่ายๆมาดูแหมเข้าใจเอารูปนี้ขึ้นมานะฮะก็เหลืออีกขีดเดียวนะ <laughs> น้ำมันใกล้จะหมดแล้วฮะ
ปวดใจนะเนี่ย ค่ะ
แต่จริงๆนะวันนี้จริงๆก็พอดี
มีความเคลื่อนไหวเรื่องน้ำมัน
เรื่ องน้ำมันด้วยนะครับเรื่องโครงสร้างน้ำมันบอกว่าโอ้โหจริงๆแล้วต้นทุนของน้ำมันแต่ละ
ใช่ค่ะ
ประเภทเนี่ยอยู่แค่23กว่าบาทเท่านั้นเอง่
ใช
นะฮะเพราะมันพอมีค่าการตลาดมีเรื่องของกองทุนอะไรขึ้นมามันทำให้อัพขึ้นมามากมายเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาฝากดีไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเอามาช่วยกันแชร์ <laughs> ไม่ใช่เอามาฝากคุณผู้ชมจะได้รับรู้รับทราบนะคะแล้วมี5อันดับรถมือ2วันนี้ค่ะสำหรับ5อันดับรถมือ2นะคะที่มีผู้คลิกเข้าไปชมมากที่สุดในวันนี้จากเว็บไซต์
<laughs> ครับ
Taladrod .com นะคะเดี๋ยวมีมาฝากกันเหมือนเดิมแน่นอนนะคะโอ้ยยอดคนเข้าไปดูกัน
ครับ เยอะแยะมากมายนะฮะ
สนุกสนานเยอะแยะเลยนะคะแล้วซื้อขายกันแบบว่าเยอะเลยนะคะเดี๋ยวมาติดตามกันวันนี้5คันจะน่าสนใจแค่ไหนและช่วงที่3 2หมายเลขนี้เลยไขข้อข้องใจทุกคำถามของผู้ชมค่ะโทรศัพท์เข้ามาคุยกันสดๆในรายการ 025254447 และ 0898156825 นะคะ SMS ค่ะ
กำลังจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเฉพาะวันนี้เนี่ยณเวลานี้เนี่ยมีคนเข้าไปชมอยู่ประมาณ
ว่า ค่ะ
2,068 คนนะฮะ
วันนี้นะคะ
เฉพาะวันนี้ครับ
หม่อมเป็นหนึ่งในนั้นจะบอกให้
<laughs> แล้วก็รถใหม่วันนี้ที่เข้ามานะครับก็คือ736คัน
ค่ะ วันนี้ค่ะ
อันนี้ยังถือว่าน้อยนะเฉพาะวันนี้นะถือว่าน้อยครั่บปกติเป็นวันเป็นวันๆเลยแล้วก็จำนวนรถทั้งหมดตอนนี้นะฮะ
ใช ค่ะ ค่ะ
ก็มีอยู่ทั้งหมด 14,825 คัน
อืม
แล้วก็ยังมี ผู้ที่เข้ามาชมตลอดภายใน
ค่ะ
24 ชั่วโมงนี้
อืม
66,443 คน
โอ้
โอ้โห
ปรบมือ <laughs> จบปรบมือเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
นอกเหนือจากคุณผู้ชมคลิกเข้าไปดูรถต่างๆในเว็บไซต์นะคะ ด้านล่างเรามีลิงก์ให้ชมรายการเราได้ด้วยนะคะ ถ้าแบบวันไหนไม่ได้อยู่บ้านเราไปไม่ทันคุณผู้ชมเข้าไปในอินเทอร์เน็ตค่ะ
ครับ
แล้วก็เปิดดูเราได้นะคะ
นั่นแหละฮะตอนนี้ตัวเลขขึ้นมาแบบปุ๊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 บเลยนะฮะ
ใช่ เข้าไปดูใช่ไหมคะ
เข้าไปดูนะฮะตอนที่รายการ
ดูรถนะไม่ได้ดูเรา
ดูรายการนะครับเนี่ยตัวเลขฮะ
โอเค
ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ SMS ที่หน้าจอทักทายกันเข้ามาได้ฝากคำถามเล็กๆน้อยๆได้นะคะที่ 4678999 ทำไมหม่อมถึงบอกว่าเป็นคำถามเล็กๆน้อยๆเพราะว่าถ้าเป็นคำถามที่ต้องการรายละเอียดมากๆเนี่ยน่าจะโทรเข้ามาคุยกันจะสะดวกกว่าจะดีกว่าเพราะว่าจะได้เคลียร์เลยนะคะอ่ะและกับอีเมล
ดีกว่าครับ
auto-today@hotmail.com Facebook ค่ะ search หาคำว่า Auto Today by รวิพลนะคะแล้วแอดมาเป็นเพื่อนกันพักกันสักครู่ค่ะช่วง